รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้รายการรักรู้ถูกทางพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมทางเสียง วันนี้วิทยากรของเราคือคุณรัศมีมณีนิล จะพูดแนะนำต่อไปเรื่องของการที่เราจะใช้สิ่งแวดล้อมที่เป็นทางเสียงที่อยู่นอกบ้าน เพราะจะเป็นช่วยของการรับรู้ของการที่เด็กจะรับว่าเสียงอะไรเป็นเสียงที่น่าฟัง เสียงอะไรเป็นเสียงที่น่าสนใจน่าเรียนรู้ ลองดูนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้แนวคิดอะไรจากวิทยากรของเราในวันนี้ค่ะ
สื่อเสียงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กมีโอกาสได้ใช้จินตนาการ เมื่อเทียบกับสื่อโทรทัศน์ ซึ่งมีทั้งเสียงแล้วก็ทั้งภาพ เพราะฉะนั้นเด็กที่ติดโทรทัศน์หรือดูโทรทัศน์มากๆเนี่ย โอกาสที่สมองจะได้คิดจินตนาการทำงานเนี่ยก็จะน้อยกว่าสื่อเสียง สื่อเสียงสำหรับเด็กก็นึกถึงนิทาน แล้วก็เพลงที่เหมาะตามวัย เป็นไปได้ไหมในการที่พ่อแม่จะใส่ใจในการที่จะเลือกนิทานหรือว่าเพลงที่ได้รับการยอมรับแล้วว่ามันมีส่วนในการที่จะช่วยพัฒนาสมอง หรือว่าอาจจะหาเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องบ้างก็ได้ เพลงที่มันเป็นเสียงแบบธรรมชาติ เพื่อที่จะฝึกให้ลูกเนี่ยมีความละเอียดอ่อนต่อการรับรู้เสียงธรรมชาติ แล้วก็อาจจะมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะลูกได้ยินเสียงอะไรบ้าง เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้เติบโตมากับเสียงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเยอะมาก เวลาที่เขาอยู่นอกบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาที่อยู่ในบ้านเนี่ยถ้าพ่อแม่สามารถที่จะให้เด็กได้ฝึกที่จะใกล้ชิด หรือว่ามีโอกาสได้ฟังเสียงที่มาจากธรรมชาติ ซึ่งอาจจะมาจากการอัดเสียงโดยเทคโนโลยีเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ที่ละเอียดอ่อนของเด็ก รวมไปถึงการฟังเพลงเด็กที่เหมาะสมตามวัย ไม่ใช่เพลงสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กมาฟัง แล้วก็อาจจะมีการ ร้องเพลงด้วยท่าทางที่มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมตามวัยของเด็ก แล้วผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าน่ารักทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาน่าจะมีโอกาสที่จะได้ร้องเพลงแล้วก็สนุกตามวัยแบบเด็กๆของเขามากกว่าค่ะ
เสียงธรรมชาติช่วยอีกมากมายก็คือเสียงธรรมชาติทำให้รู้ว่ามีอะไรสามารถจะสร้างเสียงได้ และเสียงมีความแตกต่างกันอย่างไร แต่ถ้ามีหลายเสียงที่เราไม่ได้ยินเลย เพราะไปชอบไปติดกับเสียงบางเสียง เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก ว่าเราจะไม่มีใครที่มีความสามารถที่จะรู้และการประดิษฐ์ในการใช้เสียงที่เหมาะสมและนำความงดงามมาให้กับชีวิตเลยในสังคมไทยของเรา พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง